Match Point แมนซิตี้เรือล่มไบรตันเปิดบ้านต้อนรับเรือใบแล่นเข้าสู่สนาม รูปเกมนั้นแมนซิตี้ได้เปรียบชัดเจนจนนาทีที่ 34 แมนซิตี้บุกนำจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในการลงเล่น 100 นัด และเป็นประตูที่ 88 ของเขาในพรีเมียร์ลีกจบครึ่งแรกเรือใบนำ1-0 และจุดเริ่มต้นของเรือร่มก็เกิดขึ้นในนาทีที่ 65 มาเทอุส นูเนสสกัดบอลโดยไม่เก็บไม้เก็บมือทำให้แมนซิตี้เสียจุดโทษ และผู้สังหารจุดโทษก็คือเจมส์มิลเนอร์ยิงเข้าไปอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นนาทีที่ 88 บราจานกูดายิงปิดท้ายเป็นประตูชัยส่งให้แมนซิตี้แพ้ 2 นัดรวดมีเพียง 3 คะแนนจาก 3 นัด ขณะที่ไบรตันคว้าชัยนัดแรกของฤดูกาลไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับการเล่นของเรือใบหลังจากเสียจุดโทษก็โดนไบรตันร่วมหมัดใส่เป็นชุดจนเรือพรุน หลังจากจบเกมโค้ชอย่างเป๊ปก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเราลืมเล่นหลังเสียประตูเราเปลี่ยนมาเล่นบอลยาวแต่ไม่พร้อมเล่นต่อถ้าไม่เล่นต่อก็แพ้เขายังกล่าวว่าเราต้องให้ผู้เล่นประสบการณ์สูงช่วยนักเตะใหม่และยังไม่ถึงเวลาต้องกังวลเรื่องลุ้นแชมป์ฝากกดติดตามเพจกดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วเราจะนำสารคอนเทนต์แบบมันขั้นสุดถึงมือคุณแล้วพบกันใหม่ที่ BEYGA Sports